ตั้งแต่ครั้งที่เราจากกันแสนไกลเหตุและผลมากมายไม่เคยสำคัญเท่ากับความรู้สึกที่ใจของฉันนั้นเก็บให้เธอ แต่ละครั้งที่เราผ่านมาพบกันอาจบังเอิญได้ยินข่าวคราวของเธอนั่นคือความรู้สึกที่ดีที่ฉันคอยอยู่เสมอ ขอบฟ้าที่เรานั่งมองคราวนั้นยังมีความหมาย ต้นไม้ลำธารยังมองยิ่งคิดถึงเธอมากมาย ชีวิตที่มันขาดเธอวันนี้ยังเดินต่อไป แค่ได้คิดถึงก็เป็นสุขใจ หยิบเอาภาพที่เรากอดคอด้วยกันได้แต่ยิ้มกับมันด้วยความชื่นใจและก็ยังเสียดายกับการสูญเสียเธออยู่เรื่อยมา ได้ยินเสียงบทเพลงที่เธอชอบฟังและทุกครั้งก็ยังแอบมีน้ำตายิ่งเวลารู้สึกไม่มีไม่เหลือใครอยู่ตรงนี้ ขอบฟ้าที่เรานั่งมองคราวนั้นยังมีความหมาย ต้นไม้ลำธารยังมองยิ่งคิดถึงเธอมากมาย ชีวิตที่มันขาดเธอวันนี้ยังเดินต่อไป แค่ได้คิดถึงก็เป็นสุขใจ ขอบฟ้าที่เรานั่งมองคราวนั้นยังมีความหมาย ต้น ไม้ลำธารยิ่งมองยิ่งคิดถึงเธอมากมาย ชีวิตที่มันขาดเธอวันนี้ยังเดินต่อไป แค่ได้คิดถึงก็เป็นสุขใจ และจะคิดถึงเธอตลอดไป
ขอกราบสวัสดีท่านผู้ปกครองที่เคารพ วันนี้เป็นวันที่ กระผมถือว่า ใน ความรู้สึกของตัวเองมีความปลาบปลื้มมากที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าท่านผู้ปกครองได้มาโรงเรียนเช่นนี้นะครับ อยากจะ เรียนท่านผู้ปกครองว่าการให้การศึกษากับบุตรหลานของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุด แล้วนับวันที่ประเทศเราเนี่ย จะ มีปัญหาเรื่อง เยาวชนเรื่องเด็กมากเหลือเกิน แล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญ นะครับเป็นวันพ่อแห่งชาติ ก็ผมได้ มีป้ายติดไว้ว่าวันนี้นะนักเรียน บอกรักคุณพ่อแล้วหรือยังนะครับเพราะฉะนั้น ในโอกาสวันนี้นักเรียนก็จะบอกรักคุณพ่อ ต้องขออภัย คุณพ่ออีกจำนวน ห้าหกร้อยคนที่ไม่ได้ มาร่วมงานได้เพราะว่าสถานที่เราจำกัดนะครับก็ถือว่าการให้การศึกษากับนักเรียนนั้น เป็นหน้าที่ของโรงเรียน ผมพยายามพัฒนาโรงเรียน ตามหลักการศึกษาตามประสบการณ์และก็พยายามหาประสบการณ์เพิ่มเติมเพื่อมาจัดการศึกษาให้นักเรียนของเราฟังนักเรียนของผม เพราะนักเรียนที่นี่ ไม่ใช่ลูกหลานของท่านผู้ปกครองอย่างเดียว เป็นลูกหลาน กับผมกับ ท่านดร.กอบแก้ว ก็เหมือนพ่อแม่คนที่สองของนักเรียนของเรา เวลาที่ไปเจอนักเรียนตามห้างตามอะไรแล้วก็มายกมือไหว้ หรือเมื่อสองวันผมไปทานข้าว ก็มี นายทหารคนหนึ่ง ก็มายกมือไหว้แล้วพาลูกสาวมา คุยด้วยที่โต๊ะของผมบอกว่า เนี่ยเพราะโรงเรียนเทพสัมฤทธิ์จริงๆตอนนี้ลูกเขาอยู่โรงเรียน นน สตรีนนท์นะเรียนภาคภาษาอังกฤษโอ้เรียนแล้วได้สี่ทุกวิชาเล เก่งมากแล้วก็มีชื่อเสียงในโรงเรียนนี้ แล้วก็ ผู้ปกครองก็จะบอกว่าโอ้เทพสำริดแห่ไปเรียนนู่นเยอะแยะเลยสอบเข้าได้ซึ่งโรงเรียนอื่นสอบเข้าไม่ได้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจเพราะว่าผมนี่ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลแล้ว
เหนื่อยล้านานแล้วเธอใช้เวลาชีวิตที่ผ่านมานั้นเพื่อฉันและคนมากมาย ผ่านร้อนผ่านหนาวเธอสร้างมันตามความฝันจนเกิดวันนี้เพราะรักและความจริงใจ จากนี้วันนี้มันถึงเวลาที่ฉันจะกล่อมเธอนั้น ให้พักให้นอนผ่อนคลาย หลับตาหลับตามีเรื่องใดๆเคยคิดและห่วงใยนั้นฉันคอยลืมมันไป หลับฝันพบเจอแต่สิ่งสวยงามนอนหลับอยู่บนปลายฟ้า สายลมจะโชยพัดมาให้นอนสบาย ฝากฟ้าตรงนี้ให้ฟ้าดูแลเธอได้ทุกอย่างแทนฉัน เมื่อฉันและเธอห่างไกล หลับตาหลับตาและใช้เวลาที่เหลือไปกับความฝัน ที่แสนงดงามในใจ หลับฝัน พบเจอแต่สิ่งสวยงามนอนหลับอยู่บนปลายฟ้า สายลมจะโชยพัดมา ให้นอนสบาย ฝากฟ้า ตรงนี้ ให้ฟ้าดูแลเธอได้ทุกอย่างแทนฉัน เมื่อฉันและเธอห่างไกล หลับตา หลับตา และใช้เวลาที่เหลือไปกับความฝัน ที่แสนงดงามในใจ ด้วยความฝันที่แสนงดงามในใจ ด้วยความรัก คิดถึงเหลือเกิน จากหัวใจ คิดถึงพ่อค่ะ
เชื่อ หรือว่าเราจะเชื่อ แต่ว่าถ้าเราเชื่อไว้ มันก็มีประโยชน์ต่อชีวิตของเรา คนเราเนี่ย ตายไปแล้วก็ ต้องไปใช้กรรม นั้นคนไม่มีกรรมก็ไม่ต้องไปใช้กรรมนะ ครูดูหนังจีนมาหลายเรื่อง ก็มีคล้ายๆกับที่หลวงพ่อได้มาฉายให้ดู นะครับ เพราะฉะนั้น ถึงมี สุภาษิตที่ว่าพฤษภกาสร อีกุญชรอันปดปงนะ คือถ้าเป็นสัตว์ที่ตายไปแล้วเนี่ยโททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในการกีนะ กระดูกเขาหรืออย่างช้างตายเนี่ยงาช้างก็ไปใช้ประโยชน์ได้ นะครับ แต่ว่าพอคนตายแล้วเนี่ยเอาไปใช้อะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้น คนต้องสร้างความดีทำความดีทำบุญทำทาน นะ เมื่อตะกี้ก็เห็นแล้วว่านักเรียนได้ร่วมกันทำบุญ ติดกันเทศเพื่อจะ ให้ทาง ท่าน พระครูท่านเจ้าวาดได้นำไป สร้าง วัดให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น แล้วก็อยากจะแจ้งให้นักเรียนทราบอีกครั้งหนึ่งว่า ตามที่ครูได้แจกไป นะ เรื่องการทำบุญกฐินได้บุญมากแค่ไหนนะ ก็ได้แจกไปแล้ว จะเห็นว่าการทำบุญทอดกฐินเนี่ย เป็นการทำบุญที่ หาสิ่งเปรียบไม่ได้นะ เป็นการทำบุญที่สุดยอด ตอนนี้นักเรียนและผู้ปกครองไม่ได้ร่วมไปด้วย ซึ่งก็ครูก็เสียดายนะ แต่ก็ทาง คณะอาจารย์นี่ไปทุกคนนะ ครูของเราทั้งหมดไป ไปเกือบทุกคนจะไม่ไปอยู่สองสามคนเท่านั้น เพราะว่าติดภารกิจของตัวเองนะ ทุกคนก็ได้เดินทางไปด้วย เพราะฉะนั้น ในโอกาสนี้ก็เลยต้องนิมนต์ หลวงพ่อท่านมาเพื่อให้นักเรียนได้มาถวาย นะผ้าป่า
คนมากมาย ผ่านร้อนผ่านหนาวเธอสร้างมันตามความฝันจนเกิดวันนี้เพราะรักและความจริงใจ จากนี้วันนี้มันถึงเวลาที่ฉันจะกล่อมเธอนั้น ให้พักให้นอนผ่อนคลาย หลับตาหลับตามีเรื่องใดๆเคยคิดและห่วงใยนั้นฉันคอยลืมมันไป หลับฝันพบเจอแต่สิ่งสวยงามนอนหลับอยู่บนปลายฟ้า สายลมจะโชยพัดมา ให้นอนสบาย ฝากฟ้าตรงนี้ให้ฟ้าดูแลเธอได้ทุกอย่างแทนฉัน เมื่อฉันและเธอห่างไกล หลับตาหลับตาและใช้เวลาที่เหลือไปกับความฝัน ที่แสนงดงามในใจ